นะครับผม โอเคครับหน้าที่ 51 นี้นะครับ เนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ คำสั่งที่ 7 นะครับ ให้ find the past form นะครับ the past form of each verb in the puzzle นะครับ find เนี่ยแปลว่าหานะครับ คุณครูก็เลยใส่คำว่าจงหา เพราะเป็นคำสั่งนะครับ past form นะครับ form แปลว่ารูปแบบนะครับนะ แต่ว่าในคำแปลคุณครูยังไม่ได้แปลให้นะครับ เพราะว่าเวลาแปลนี่ เราจะแปลแล้วแต่สำนวนของอาจารย์แต่ละท่านนะครับ form แปลรูปแบบนะครับ past ก็คืออดีตนะครับ รูปอดีตนะครับ หรือรูปแบบอดีตก็ได้เหมือนกัน ของคำอะไรครับ ของคำ verb ก็คือของคำกริยา each แต่ละคำนะครับนะ แต่ละคำกริยาคำกริยาแต่ละคำมันเถอะ in the puzzle นะครับ puzzle แปลว่าคำปริศนาหรือปัญหานะครับ ในคำปริศนาปัญหาต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นคุณครูอภินันท์ก็เลยนะครับ ช่วยนักเรียนให้นะครับ เพราะตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ที่คุณครูอภินันท์เคยบอกแก่นักเรียน ตั้งแต่ต้นตั้งแต่หน้าที่1แล้วนะครับ ว่าในการทำการเฉลยแบบฝึกหัดนี้นะครับ คุณครูอภินันท์จะไม่เฉลยให้ 100% เหมือนกับ ท่านอาจารย์บางท่านนะครับ เพราะว่าคุณครูไม่ต้องการให้นักเรียนเข้ามาถึงแล้วก็ลอกโดยที่ไม่ได้เรียนก็คือไม่ได้ฟังไปพร้อมกับที่คุณครูสอนนะครับ ก็จะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยนะครับ ในความรู้สึกของคุณครูนะ คุณครูก็เลยทำไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับ ก็คือคุณครูจะเฉลยให้นั่นแหละ แต่คุณครูจะไม่เขียนให้ นั่นก็คือเหมือนในหน้านี้นะครับนะ คำว่า is นะครับ ข้อที่ 1 เขาให้บอกเป็นรูป past นะครับ ก็คือรูปอดีตของ is ข้อที่ 1 ก็คือ was ลูก แล้วคุณครูก็แปลให้ด้วยนะครับ เพราะเทคนิคของครูอภินันท์นั้นก็คือ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ เรามาทวนกันอีกนะครับ เทคนิคของครูอภินันท์ที่สอน ข้อที่ 1 is นะครับ รูป past tense นะครับ ก็คือ was แปลว่าเป็นอยู่คือ นี่นะครับ was was นักเรียนก็วงเลยนะครับ เหมือนคำที่2นะครับ ก็คือ go เป็นช่องหนึ่งนะครับ พอเป็นช่อง2ก็เปลี่ยนมาเป็น went นะครับ went นะครับ ก็ให้นักเรียนหาเลยนะ เดี๋ยวคุณครูลองหาดูนะครับ เผื่อว่าเจอ นะครับ went W E N T ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะคุณครูนี่อายุเยอะแล้วนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ W E N T อ่ะนี่สมมติว่าดีคุณครูช่วยหาให้นะครับ ก็วงให้เลยข้อที่ 2 เพราะฉะนั้นตั้งแต่ข้อที่ 3 เป็นต้นไปนะครับ คุณครูอภินันท์บอกให้นะครับคำศัพท์ทีนี้ให้ลูกหาเองนะครับนะ นั่นก็คือคำที่ 3 do นะครับ เป็นช่องหนึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นนะครับ อดีตก็คือ did นะครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้ภาพใหญ่ๆก็แล้วกันนะ แล้วให้ลูกไปหาเอาเองนะครับคุณครูพยายามแนะให้แล้วนะครับศัพท์ว่าเป็นคำอะไร เพราะฉะนั้นให้นักเรียนหาเองนะลูกนะ เดี๋ยวศีรษะคุณครูบังหรือเปล่านะครับ พยายามทำให้เห็นชัดเจนนะครับ โอเคคำที่ 3 นะครับ do เป็น did นะครับ แปลว่าทำข้อที่ 4 นะครับ eat นะครับ ช่องที่ 1 นะครับ แปลว่ากิน พอมาเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 นะครับ ก็เป็น ate ate นะครับ แปลว่ากินหรือรับประทานนะครับ ภาษาที่สุภาพ ส่วนข้อที่ 5 นะครับ buy นะครับ แปลว่าซื้อนะครับ เปลี่ยนเป็นช่อง 2 ก็คือ bought นะครับ b o u g h t bought ซื้อนะครับนะคุณครูทวนให้แล้วว่าคุณครูไม่ได้เขียนผิดนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนหาได้เลยนะครับนะถ้าคุณครูเขียนผิดนี่หาไม่เจอแน่นอนนะครับนะข้อที่ 6 นะครับ say พูดกล่าวบอกนะครับนะ เปลี่ยนเป็นช่อง 2 ก็ said said นะครับ แปลว่าพูดนะครับ ข้อที่ 7 run นะครับ ช่องที่ 1 เปลี่ยนเป็นช่อง 2 ก็คือ ran นะครับ ran ran แปลว่าวิ่ง ข้อที่ 8 S W E C แปลว่ามอง แปลว่าดู แปลว่าเห็นนะครับ เปลี่ยนเป็น saw นะครับ S A W นะครับ ข้อที่ 9 fly นะครับ F L Y fly แปลว่าบิน เปลี่ยนเป็นช่อง 2 ก็คือ flew นะครับ F L E W flew นะครับ แปลว่าบินเหมือนเดิม ข้อที่ 10 are นะครับ แปลว่าเป็นอยู่คือ ก็เปลี่ยนเป็น were นะครับคำแปลเหมือนเดิม ข้อที่ 11 นะครับ play นะครับ แปลว่าเล่นนะครับ ก็ใส่ ed เข้าไปนะครับ เป็นช่อง 2 หรือเป็นรูปอดีตนั่นเองนะครับนะ ทั้งช่อง 2 ช่อง 3 แต่ในที่นี้เขาให้บอกว่าเป็นรูปอดีตนะครับ past form เราก็เรียกว่าช่อง 2 ก็ได้นะครับ ข้อที่ 12 นะครับ read นะครับ read เป็นคำศัพท์ที่แปลกมากนะครับนะเขียนเหมือนเดิมนะครับ แต่อ่านเป็น read นะครับ เป็นช่อง 2 ก็แปลว่าอ่านนะครับ ข้อที่ 13 jump นะครับ jump ก็เติม ed เข้าไป แปลว่ากระโดดนะครับ ข้อที่ 14 นะครับ give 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 เป็นช่องหนึ่งแปลว่าให้ เปลี่ยนเป็น past เป็นอดีตก็คือเป็น gave นะครับ gave gave แปลว่าให้ ข้อที่ 15 นะครับ sleep แปลว่านอนนะครับ เป็นช่อง 1 พอเปลี่ยนมาเป็นช่อง 2 ก็เป็น slept นะครับ slept นะครับ แปลว่านอนหรือนอนหลับ ข้อที่ 16 นะครับ write w r i t e แปลว่าเขียนนะครับ ช่อง 1 พอมาเป็นช่อง 2 นะครับ หรือเป็นรูปอดีตก็คือ wrote นะครับ w r o t e แปลว่าเขียน ข้อที่ 17 ช่อง 1 drink นะครับ เปลี่ยนเป็นช่องอดีตนะครับ ก็คือ drank d r a n k drank แปลว่าดื่ม ข้อที่ 18 นะครับ swim แปลว่าว่ายน้ำช่อง 1 นะครับ เปลี่ยนมาเป็นช่อง 2 ก็เป็น swam นะครับ S W A M swam นะครับ เป็นอดีต แปลว่าว่ายน้ำข้อที่ 19 นะครับ study แปลว่าเรียนนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นรูปอดีต เปลี่ยน y เป็น i นะครับ เติม ed นะครับ เป็นอดีต หรือว่าช่อง 2 นั่นเอง ข้อสุดท้ายนะครับ speak นะครับ แปลว่าพูด เปลี่ยนมาเป็นช่อง 2 นะครับ เป็น spoke นะครับ S P O K E นะครับ spoke แปลว่าพูด เพราะฉะนั้นคุณครูบอกรูปที่เป็นอดีตให้แล้วนะลูกนะ ตามคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ที่สะกดเหมือนกับ went เมื่อกี้นะครับ คุณครูก็หาให้ดูนะครับ went แปลว่าไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่ข้อที่ 3 นะครับ did เป็นต้นไปจนถึงข้อสุดท้ายคือ spoke ให้นักเรียนหาเองนะครับนะ เพราะคุณครูสะกดให้แล้วคุณครูช่วยแล้วนะครับนะคุณครูไม่ใจดำหรอกนะครับ แต่คุณครูจะไม่วงให้อย่างนี้ทุกข้อ เพราะเหมือนที่กล่าวข้างต้นนะครับ นักเรียนเข้ามาถึงดูปั๊บวงตามเลยนะครับ ไม่ต้องคิดไม่ต้องอ่านไม่ต้องฟัง ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย โอเคนะครับ ไม่ว่ากันนะครับลูกๆนะ คุณครูอภินันท์จะสอนแบบนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะ แต่ในส่วนที่เป็น student book ในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนั้นคุณครูอภินันท์จะสอนให้ละเอียดบอกให้หมดนะครับ โอเคครับ จบหน้าที่ 51 ไปเจอกันหน้าที่ 52 ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.